บ้านคุณน่ะใหญ่เนอะห้องนอนก็มีตั้งเยอะแยะ คือ นอนแยกกันไม่ได้หรอ
ไม่ นี่คุณจะแยกห้องนอนทำไมฮะนี่เราคนไทยนะไม่ใช่ฝรั่ง
หนูก็มันอะ
ไม่ต้องเถียงเลย คืนแยกห้องนอนแล้วเกิดไอ้นายทีรัตมันมั่วนิ่มเข้าห้องคุณผมจะทำยังไง
โห ทีรัตอะเหรอมันไม่กล้าหรอกเมียนะดูอย่างกับ คือ คือฉันไม่ชินกับการนอนเตียงเดียวกับใครเนาะ
ผมก็ไม่ชินเหมือนกัน คือผมก็ไม่เคยชินกับการแชร์พื้นที่ส่วนตัวกับใครเหมือนกัน คุณอย่าลืมวัตถุประสงค์หลักของเราสิ ของของผม ที่บ้านหลังนี้ คุณต้องอยู่ในสายตาผมตลอดเวลา มาผมไปเก็บกระเป๋าให้
อืมอะไรเนี่ยวันนี้ไม่ต้องเลยคุณเทียนี่คุณว่า ฉันเป็นนักโทษของคุณเหรอไงฮะ
นักโทษอะไรคุณเป็นเมีย
เมียที่ไหนล่ะนี่ อย่าพูดมั่วซั่วนะ ลืมไปแล้วหรือไงฮะว่าเรา แต่งกันแค่ในนามให้โลกรู้เฉย
ใช่ ให้โลกรู้แต่ว่าคนที่บ้านหลังนี้ก็ต้องรู้ด้วย คืนนี้มันเป็นคืนแรกถึงแม้ว่ามันจะไม่มีพิธีส่งตัวก็ต้องไม่มีพิรุธ เข้าใจไหม
ไปไกลๆเลยนะอย่าเข้ามาใกล้เลยนะ
เออจริงสิคุณ ไหนๆก็เป็นคืนแรกของเราแล้วเนาะ ถ่ายรูปเซลฟี่ไปดีกว่า นี่ คุณมานั่งตรงนี้เลย
อุ้ยว้าย
ยิ้มหน่อยคุณ
ไม่ไม่เอาไม่ไม่ถ่ายบอกไม่บอกว่าไม่ถ่ายจะบ้าแล้ว
เอาแน่ รูปเดียวเอง นี่เป็นอะไรไปอ่ะคุณรูปเดียวเอง
ไม่ฉันบอกว่าไม่ถ่ายไงไม่เอา
นี่ขอรูปเดียวเองนะ
ไอ้คนบ้าฉันบอกไม่ถ่ายไงแล้วอุ้ย
นี่คุณนี่นี่ อ้าว ไวชะมัด
บ้า โอ้ย อะไรเนี่ย คิดถูกคิดผิดเลยเนี่ยมาอยู่ในบ้านหลังเนี้ย ว่าไม่มีอะไรต้องเสียแล้ว
คุณ
อุ้ยเฮ้ย
อย่าอาบน้ำนานนะเดี๋ยวเป็นตะคริว
เข้ามาได้ไงเนี่ย
อ้าวก็ ไม่ล็อกห้องนึกว่าจะให้เข้ามาช่วยถูหลังให้
ออกไปเลยนะออกไปเดี๋ยวนี้นะไม่ต้องเข้ามายุ่งออกไปเลยนะออกไป
เดี๋ยวคุณ แล้วคุณอาบน้ำเสร็จคุณจะออกไปยังไงฮะ แก้ผ้าเดินออกไปเหรอ เฮ้ย ก็ดีนะผมชอบ <laughs> นี่ผมเอาผ้าเช็ดตัวกับเสื้อคลุมอาบน้ำมาให้แล้วก็ชุดนอนของคุณผมหยิบมาจากในกระเป๋า
อะไรเนี่ยนี่คุณเปิดกระเป๋าฉันเหรอ
ไม่เห็นเป็นไรเลยก็กระเป๋าเมีย
นี่ถามจริง นี่คุณ หื่นหรือว่ากวนประสาทฉันกันแน่เนี่ยฉันชักดูไม่ออกแล้วนะ
ของแบบนี้มันก็ต้องดูกันยาวๆคุณอยากดูใกล้ๆไหมล่ะ แบบชัดๆเลย
อืมออกไป ออกไปเลยนะจะอาบน้ำไม่ต้องมายุ่งโอ๊ย
ไม่ไม่ให้ช่วยถูหลังเหรอคุณ
จะบ้าเหรอคนเราต้องการเวลาส่วนตัวกันบ้างเปล่าออกไปเลย เฮ้ย มีกล้องบัวเนี่ย
แต่รู้ทั้งรู้ยังหวั่นไหวเก็บเธอเข้ามาใน